ครับอันนี้คือเป็นช่องทางในส่วนของการช่วยเหลือนะครับ วิธีการช่วยเหลือของคนอื่นเขาขอน้ำมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงข้อความ แล้วก็คลิกไปที่ตัว รูปภาพแล้วก็ไปเยี่ยมชมนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงถั่วตรงนี้ครับ แล้วมันจะขึ้นมาตรงกลางหน้าจอแล้วก็กดนะครับ อันนี้คือการช่วยเหลือของเพื่อนๆนะครับ เราช่วยใครหรือใครขอมาแล้วก็สมมติคนนี้เข้าไปเยี่ยมชม จะเป็นทั้งที่เป็นพันธมิตร แล้วก็เป็นเพื่อนๆกันในนี้ครับ มันก็จะขึ้นให้ เป็นช่องทางในการรดที่เร็วนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ช่วย นะครับ ถ้าเราว่างเราก็ช่วยนะครับ นี่รดไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการเก็บเกี่ยวนะครับ อย่างนี้นะครับ คือ รดเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ รดเสร็จแล้วเราเก็บเกี่ยวแล้วก็คลิกที่ตัว ต้นถั่วครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ มันก็จะขึ้นว่านี่นะครับ มันจะขึ้นรางวัลการเติบโต หลังจากที่ผู้บัญชาการอื่นๆช่วยรดน้ำถั่ว แล้วก็กดรับนะครับ ก็จะได้เพชรจำนวน290นะครับ แล้วกดเลย นะครับ ได้ละ อันนี้ก็คือเสร็จละ ใครจะมาลดให้ก็วันนี้ก็ไม่ได้ ไม่หมดละ ก็จะเป็นลดในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้คือผู้คนที่มาช่วยลดนะครับ ของวันนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือการ เก็บเกี่ยวของถั่วนะครับ แล้วก็การช่วยเหลือในการ ช่องทางในการไปช่วยเข้าไปช่วยรดน้ำให้เพื่อนๆอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดเขาแจ้งมาในช่องทางตรงนี้นะครับ กดที่รูป นะแล้วก็ไปเยี่ยมชม ถ้าหากว่ายังไม่มีการลด มันก็จะขึ้นนะครับ อันนี้คือลดแล้ว นะลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองดู นะครับ อย่างนี้นะครับ เรามาแตะที่รูป แล้วก็แตะที่น้ำ อันนี้คือการรดเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การเก็บเกี่ยวแล้วก็การช่วยเหลือในการรดน้ำ